ชนรุ่นใหม่ค่ะเขาจะใช้สื่อโซเชียลต่างๆแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มมาร่วมต่อยอดและพัฒนาให้อำเภอสตึกของเราเป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศค่ะ
พูดหวยนะวันนี้พามาชมภาพบรรยากาศการประกวดนางนพมาศเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เรื่องราวดีครับเป็นกำลังใจให้ผู้ประกวดนะ ก็คือ ห้าคนสุดท้ายเนาะ
Good evening, ladies and gentlemen, and now welcome to Loy Krathong Festival and invite everyone to continue Thai tradition and pushing to become soft power as far as to the world and have fun together. Thank you so much. ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำตอบหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ ครับหมายเลขสุดท้ายนะครับ เลือกใส่คำถามแล้วนะครับ
ค่ะและ คำถามสำหรับหมายเลขสิบสี่นะคะ ถามว่า ให้ประชาสัมพันธ์เชิญเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงเทศบาลตำบลสตึกตามแนวคิดของคุณ ทบทวนอีกครั้งนะคะ ให้ประชาสัมพันธ์
ใช่ครับรายการสดครับ
เชิญเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงเทศบาลตำบลสตึกตามแนวคิดของคุณเชิญตอบคำถามค่ะ
พอดีวันนี้ <laughs> ถูกหวยกันอยู่เนาะอาจารย์โชคชัยนะครับเข้าบนล่าง
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ แนวความคิดของน้องมิลลี่นะคะ น้องมิลลี่ ตอนนี้น้องมิลลี่ใช้ช่องทางสื่อโซเชียลของตัวเอง ในการโปรโมตตัวเอง และจังหวัดบุรีรัมย์อยู่ค่ะ ซึ่ง ในคำถามนี้นะคะ
อ๋อใช่ใช่ครับพี่ทุกจังหวัดคึกคักครับผม
น้องมิลลี่จะใช้ โซเชียลของน้องมิลลี่ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือ Facebook Instagram ที่มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งพัน ถึง สองพัน นะคะ ไม่มากไม่น้อยแต่ก็มีอยู่ค่ะ น้องมิลลี่จะใช้ช่องทางนี้ในการโปรโมทเชิญชวนและ
อ๋อ
และเชิญชวนพี่น้อง
พอดีพามามาดูเนี่ยฮะประกวด
ประเทศ
ประกวดนพมาศเนาะ
ขออภัยค่ะ และเชิญชวนพี่น้องชาวประเทศไทย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงชาวต่างชาติ ให้มาท่องเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์หรือในประเทศไทย และในงานลอยกระทงนี้นะคะ น้องมิลลี่ ขอบคุณค่ะ
ครับเสียงปรบมือให้กับสาวงามหมายเลขสิบสี่น้องมิลลี่นะครับ นี่คือคำตอบใน ห้าคนสุดท้ายนะครับสำหรับรอบสุดท้ายนี้นะครับเพื่อที่จะได้คัดเลือกสาวงามนะครับให้ครองตำแหน่งนางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อีกสักครู่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
และตอนนี้ท่านกรรมการก็
นี้
กำลังลงคะแนนให้กับทั้งห้าสาวงามนะครับว่า
ไปแล้ว
สิบ คะแนนในรอบสุดท้ายนี้ ในช่วงรอบปฏิภาณไหวพริบในการตอบคำถามนะครับ
ค่ะ
ใช่ใช่ครับคึกคักทุกจังหวัดครับพี่
ห้าสาวงามตอบคำถามเสร็จ
ใช่แล้ว
พอดีมีโอกาสนะครับพอดีไม่ได้
เรียบร้อยนะครับ
เพราะว่า
ไปชุมพลนะพี่
เชื่อดเฉือนกันมากๆเลยนะคะ
ชุมพลวันนี้ไม่มีประกวด
ใช่แล้วครับ
สำหรับ
นะครับก็เลยมาสตึกแทน
รอบสุดท้ายนี้นะคะรอบห้าคนสุดท้ายนะคะที่สาวงามแต่ละท่านนะคะก็ได้แสดง ความสามารถความรู้ปฏิภาณไหวพริบนะที่มีนะคะก็ชิงไหวชิงพริบกันพอสมควรนะคะ กรรมการเองนะคะท่านก็
กำลังที่
กำลังรวบรวมคะแนนกันอยู่นะคะเพราะว่าสิบคะแนนในรอบนี้มีความสำคัญมากๆนะคะ
รวบรวมคะแนนให้กับ ใช่แล้วครับ
เอาสักประมาณนี้พอนะครับสามนาทีก็พอเนาะ
เพราะเป็นคะแนนที่จะตัดสินแล้วว่า
พอดีมันไม่ใช่หวยนะเดี๋ยวยังไง
สาวงามหมายเลขใด
ถ้าเกิดถึงบ้านเร็วเดี๋ยวไลฟ์ห้อยหวยให้เนาะ
จะได้ครองตำแหน่งนางนพมาศประจำปี
นะครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เดี๋ยวรอดูรอบรอบรอบชนะเลิศก่อนเนาะ
อีกสักครู่หนึ่งพร้อมทั้งรองทั้งสี่นะครับนี่คือ
ใช่แล้วค่ะ
สาวงามที่ กำลังจะตรงใจกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านหรือไม่นะครับนั่นก็คือนางนพมาศประจำปีนี้ ทั้งห้าสาวงามนี่คือเลือกได้ถูกจริงๆเลยนะครับว่า
ใช่ ค่ะ
หมายเลขไหนที่จะได้ครองตำแหน่งนะครับ
เพราะว่า ค่ะ เพราะว่าการตัดสินผลการประกวดในวันนี้ มีองค์ประกอบครบถ้วนนะ
ครับซึ่งใน การตัดสินนั้นนะครับซึ่งเราได้ เรียนให้กับท่านผู้เกียรติทุกท่านได้รับทราบนะครับว่า ทุกองค์ประกอบการตอบคำถามการ ชิงปฏิภาณไหวพริบนะครับของสาวงามทั้งห้าสาวงามนี้นะครับซึ่งประกอบไปด้วยความสวยงามของใบหน้านะครับความสวยงามของรูปร่างและปฏิภาณไหวพริบซึ่งจะตัดสินในรอบสุดท้ายนี้นะครับว่าสาวงามทั้งห้าสาวงามนี้นะครับได้ตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็
อ๋อครับครับถึงบ้านอะไรนะครับพี่มีเวลาก็เข้ามาดูครับพี่เพราะ
จะได้ทราบผลการตัดสิน จากท่านกรรมการทั้งห้าท่าน
ผมวันนี้ก็หวยหวยอาจารย์โชคชัยเข้าบนล่างเนาะลาวพัฒนา
ผมเชื่ออย่างแน่นอนว่า ต้องตรงใจกับทุกท่านอย่างแน่นอน
สุดอะพี่ครับสุดบอกไปไว้ก่อนว่า
นะครับห้าสาวงามนี้เป็นสาวงามที่
แม่มันไม่ต้องไปหาอาจารย์อาจารย์บอกว่า
คัดเลือกมาจากทั้งสิบหกสาวงามนะครับ
ถูกจนอยากจะแบ่งปันนะครับถูกทุกงวดถูกมาตลอดนะครับเป็นสูตรใหม่ของแกนะวันนี้คุยกันช่วงเย็นเมื่อกี้
สุดท้าย ห้าสาวงาม พร้อมกับความสามารถพิเศษ
นะครับบอกไว้เลยไม่ต้องไปซื้อของคนอื่นให้เสียเวลาครับเล่นของอาจารย์โชคชัยคนเดียวอย่างเดียวนะครับ
การตอบคำถามชิงปฏิภาณไหวพริบนะครับนี่คือความสมบูรณ์ของสาวงาม
ก็ไม่กี่ชุดเองนะครับบอกไว้ก่อนว่า
ความเหมาะสมกับตำแหน่งนะครับที่จะได้ครองในค่ำคืนนี้นะครับในตำแหน่งนางนพมาศประจำปี
คุ้มอ่ะคุ้มอ่ะถ้าถูกอ่ะ นะคุ้มอ่ะเข้าบนเข้าล่างครับงวดนี้
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับ
เราส่งให้ผมสิบห้างวดนะครับหลุดสองงวดเอง
ค่ะต้อง
สิบห้าหลุดสองนี่ไม่ธรรมดานะครับบอกไว้ก่อน
ขอบคุณและเป็นกำลังใจกับ สาวงามทั้งห้าคนที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายนี้นะคะค่ะ นอกจากมีความสวยมีความสามารถมีความรู้อีกสิ่งหนึ่งที่น้องมีคือความอดทน
คือไม่ต้องไป
ใช่แล้ว
นะคะ
ไปไป
ครับ
เพราะว่า
เลือกเยอะครับพี่ก็ซื้อคนเดียวเลย
น้องยืนบนส้นสูงที่สูงมาก
ง่ายดีครับแล้วคนหาหวยผมอย่างผมก็ไม่ต้อง
และก็แหลมด้วยนะคะแต่น้องก็
ไปวิ่งหาคนนั้นคนนี้อีกต่างหากนะครับแล้วก็มัน ตัวเลขมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายด้วย
อดทนที่จะ ยืนอย่างสง่างาม
นะครับมันก็ถือว่าโอเคอะครับ
นะคะให้
วันนี้ก็สองเก้าสองหก
ท่านผู้ชมผู้เชียร์และก็กำลังใจที่ยังรอลุ้น
นะครับมันถือว่ามัน มันมันสุดอะพี่เนาะแล้วหวยไทยเข้าสองงวดติดแล้วนะครับ
รอเป็นกำลังใจได้ประทับใจในความสวยงามของน้องๆและแม้กระทั่ง
หวยไทยเข้าสองงวดติดแล้ว นะครับผม
ไมค์พิธีกรนะคะแบตเตอรี่หมดไป
ก็ แสดงว่า
หมดทุกแมตช์
เราใช้งานไมโครโฟนนี้
ค่ะ ใช่แล้วนะคะเมื่อกี้ก็หมดไปจริงๆนะ
<laughs> ครับ
อันนี้
คะหมดทุก
อันนี้
ยัง
แมตช์เลย
นี่
ยังไม่อดทนเท่า
ค่ะ
สาว
สาวงาม
ยังไม่
สาวเรือ
ของเรา
อดทนเท่า
น้อยครับฝั่งนี้เป็นสาว
เลยนะ
สาว
เรือน้อย
ครับ
งามของเรานะคะต้องขอบคุณน้องๆนะคะเราก็มาถึงรอบสุดท้ายแล้วอีกไม่กี่วินาทีไม่กี่อึดใจข้างหน้าเราก็จะทราบผล
ครับ การตัดสินนะครับ
การตัดสินของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งห้าท่านซึ่งถือว่าเป็นการตัดสิน
โอเคนะครับพี่ประมาณนี้แหละพอดีมันเป็นลิขสิทธิ์เพลงครับผม
ของคณะกรรมการนั้นถือเป็นที่สิ้นสุดนะคะ
ครับต้องขอบคุณทั้งผู้ปกครองของสาวงามทุกสาวงามเลยนะครับที่ได้ส่งบุตรหลานของท่านเข้าร่วมกิจกรรมที่ดีๆของ
มันเป็นลิขสิทธิ์เพลงเนาะ ก็สักสิบนาทีแล้วกัน เสียงพวกนี้เป็นลิขสิทธิ์หมดนะครับ
ค่ะ
เทศบาลตำบลสตึกนะครับขอบคุณชุมชนที่
ค่ะ ชุมชนทุกชุมชนนะคะ
ได้เข้า ในการ
ค่ะ
จัดงานประเพณีที่ดีงาม้นะครับแล้วก็ส่งสาวงามเข้าประกวด
ใช่แล วค่ะ
ชุมชนในแต่ละขบวนสองสาวงามด้วยกันนะครับนี่คือความร่วมไม้ร่วมมือความพร้อมเพรียงกันในชุมชนนะครับต้องถือว่าขอบพระคุณสำหรับผู้นำชุมชนทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าหากว่าไม่มีท่านเหล่านี้งานก็คงจะไม่เกิดเช่นกันนะคะเพราะว่าคณะกรรมการผู้จัดงานเองนะคะก็ ต้องการความร่วมมือจากชุมชน จากหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต่างๆที่อยู่ในอำเภอสตึกของเราในเขตเทศบาลตำบลสตึกนะคะก็ต้องขอบคุณ ผู้นำชุมชนทุกท่าน ท่านผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานราชการนะคะที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะสนับสนุนและก็ส่งเสริมงานประเพณีลอยกระทงในปีนี้และก็เป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของไทยเราให้สืบทอดต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานของพวกเรานะคะ
ถ้าอยากชมบรรยากาศเต็มๆนะครับก็ไปตามที่เพจนะครับ
คาดว่า คะแนนของคณะกรรมการก็คงจะ
เสน่ห์สตึกนะครับเสน่ห์สตึกนะครับพี่
เสร็จสิ้น นะคะใกล้จะถึงมือพิธีกรแล้วนะคะ
ครับพี่สุขสันต์วันลอยกระทงครับผม เสน่ห์สตึกครับเพจ Facebook นะครับเพจน้องใหม่กำลังมาแรงนะครับ
เอ ยังค่ะยังยังไม่ได้เฮนะคะค่ะ
มาแรงครับตอนนี้กำลังมาแรงนะครับพี่เพจนี้
เข้าใจท่านผู้ชมเช่นกันนะคะ ตอนนี้ก็ลุ้นพอปันกันนะคะพิธีกรก็ลุ้น
คนติดตามประมาณ เจ็ดแปดเจ็ดพันครับแต่คนดูเป็นแสนนะครับ
ผู้ชมก็ลุ้นผู้สนับสนุนก็ลุ้น
ทุกคลิปอัพหมื่นขึ้นเลยนะครับพี่
หน่วยงาน ชุมชนเอกชนภาครัฐภาคเอกชนลุ้นกันหมดเลยนะคะ
ครับเรา ลงไปนะครับหรือเรามองสบตากับท่านผู้เกียรติทุกท่านเราได้แต่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแต่การให้คะแนนนั้นนะครับขึ้นกับท่านกรรมการทั้งห้าท่าน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับ ว่าจะตรงใจ ท่านหรือไม่นะครับ ทั้งห้าสาวงามนี้เหมาะสมทั้งห้าสาวงามนะครับแต่การตัดสินประกวดนั้นนะครับต้องมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับนี่คือการประกวดทุกเวทีต้องมีการจัดลำดับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ใครจะได้ครองตำแหน่งนางนพมาศในค่ำคืนนี้
ค่ะ <laughs> เพราะว่านางนพมาศที่เราตั้งเกณฑ์กันไว้ก็คือหนึ่งคนเนาะไม่สามารถให้ได้ทั้งห้าคนว่างั้นนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งคนได้เป็นนางนพมาศได้รับรางวัลชนะเลิศส่วนอีก
ใช่แล้วครับ ให้ได้ทั้งห้าท่าน
โอเคครับ วันนี้ประมาณนี้นะครับผม
สี่คนนะคะก็จะได้รับรางวัลที่ลดหลั่นกันไปนะคะเป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรอง